สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มา
สวัสดีครับ
อ่ะ
พบกับพวกเราในรายการเจาะประเด็น
ครับผม
กับผมเดอะต้นเจาะประเจาะสนามครับผม
ครับ
เจาะเกม
เจาะเกม
ครับผม ผมเบสเจาะเกมครับ
ครับผมเสือเจาะเกมครับ
อ่ะวันนี้ก็มีข่าวกัน
ครับผม
เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
มาดูข่าวที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่ต้น
ครับผมข่าวที่หนึ่งเป็นข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งในแชมป์ที่ต้องการอีริกเทนฮากย้ำคาราบาวคัพเป็น
ครับ อ่ะ
trophy ที่สำคัญ
ครับ
อีริกเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดเจนในการแข่งขันคาราบาวคัพเป็นหนึ่งใน
อืม
trophy ที่ตนอยากได้เพื่อนำมาประดับในตู้โชว์ของปีศาจแดง
ครับ
อีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ประกาศย้ำกับ trophy ถ้วยนี้ว่าเป็นรายการที่ต้องการเหมือนกัน
อืม ครับผม
ครับ
และกุนซือชาวดัตช์สามารถ
อ่า
คว้า trophy ใบเล็กที่สุดในประเทศอังกฤษ เป็นรายการแรกที่เข้ามากุมบังเหียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล
อืม
2022-2023 ด้วย และในซีซั่นถัดมาก็พังอาจคว้าแชมป์ FA คัพแต่ผลงานในลีกกลับสวนทางกัน จบอันดับที่ 8 แมนยูไนเต็ดมีคิวดวลบู๊กับเจ้าตูบบาร์นลีย์ทีมจากลีกวันในรอบที่
อืม ครับ
3 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอังคารที่
อืม
17 กันยายนนี้ โดยอีริกเทนฮากยืนยันว่าการแข่งขันในรายการนี้มีความสำคัญแน่นอน
อืม
ผมอยากพูดว่านี่คือรายการที่มีความหมายทั้ง FA คัพและคาราบาวคัพ
ครับ
มันมีความสำคัญอย่างมาก ผมมองเห็นความมุ่งมั่นจากทุกทีม จากเจ้าของทุกสโมสรรวมทั้งผู้จัดการทีมทุกคน ตอนนี้พวกเขาคว้าแชมป์อย่างเช่นลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาที่พวกเขาคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ ผมได้เห็นแบบนั้นในเกมนัดชิง ผมมองเห็นทุกทีมที่พยายามสู้อย่างเต็มที่เพื่อสิ่งนี้ เราก็ต้องการเช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในเกมฟุตบอลคือการคว้าแชมป์ คุณมีโอกาสทั้ง 5 ครั้ง และเป้าหมายของเราคือคว้าชัยชนะทุกรายการ รวมทั้งคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อีริกเทนฮากกล่าว ก็ยังงงทำไมไม่ไปเน้นของพรีเมียร์ลีก
คืออย่างถ้าพี่ต้นเนี่ยเป็นแฟนแมนยูใช่ป่ะ
เออ ครับผม
ถ้าแบบอย่างเงี้ยได้แชมป์คาราบาวครับทุกทุกทุกปีอย่างเงี้ยแต่ว่าผลงานในลีกก็เป็นแบบเนี้ย
ทุกปีอ่ะ แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกส่วนทางกันมันก็
พี่เลือกอะไรอ่ะ
โอ้โห <laughs> ไม่เอาขอเป็นพรีเมียร์ลีกนะจบให้มันดีกว่าที่ 8ได้ปะ
top four แต่ว่าถ้าจบ top four แต่ว่าไม่ได้แชมป์อะไรเลยอย่างเงี้ย
มันก็ยังหนักใจอยู่ มันก็ต้องรอดูอนาคตของอีริกเทนฮาก
อืม แต่วันนี้เตะคืนนี้ใช่ไหมแมนยู
ใช่ใช่เวลาตี 2คืนนี้
วันนี้
ลิเวอร์แมนยูเจอกับ
อ่ะตัวนี้จะได้ลงไหมพี่
บาร์ลี่ แอนโทนีแหละก็มีข่าวว่าต้องสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองเหมือนกันแอนโทนี
แต่เหมือน เอริกเทนฮากเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยที่โดนกับโรนัลโดเนี่ยเหมือนเขาพูดว่าอะไรนะเราไม่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกใช่ปะแต่ปัจจุบันนี้มาเปลี่ยนละ
อืม
มาเปลี่ยนคำพูดละนะไม่เหมือนกันทุกอาทิตย์เลยนะ
อืม
เอริกเทนฮากเนี่ย
เริ่มแบบอีโก้เยอะนะไม่ลดอีโก้สักทีผมว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
ส่วนข่าวที่2ครับอีริกเทนฮากกล่าวไม่มีระบบลูกรักเทนฮากจี้แอนโทนีต้องสู้หากหวังได้ลงสนามอีกครั้ง อีริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุแอนโทนีต้องทำทุกอย่างให้ดีหากหวังจะได้ลงสนามพร้อมเชื่อว่าแอนโทนีมีดีพอที่จะเบียดแย่งตำแหน่งกับคนอื่นๆได้
ครับ อืม อืม
อีริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าแอนโทนีจำเป็นต้องซ้อมและทำผลงานในสนามให้ดีเท่านั้นหากหวังที่จะได้ลงสนามอีกครั้ง ฤดูกาลนี้แอนโทนีเพิ่งได้ลงสนามไปเพียง1เกมเท่านั้นนั่นคือการโดนเปลี่ยนลง ในนาทีที่ 89 ของเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไบรตัน ซึ่งมันก็ส่งผลให้เขาเคยตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมไปเล่นกับเฟเนบาเช่
อืม
แบบยืมตัวอย่างหนักแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน
ครับ อืม
หลังโดนถามถึงเรื่องแอนโทนีแล้วนั้นอีริกเทนฮากก็เผยว่าเราซ้อมกันทุกวัน และนักเตะแต่ละคนก็ต้องทำให้ตัวเองคู่ควรที่จะได้ลงสนามนั่นคือนักฟุตบอลอาชีพและนั่นคือฟุตบอลระดับสูง
อืม
นักเตะแต่ละคนต้องสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองส่วนคุณมีหน้าที่เลือก 11 ตัวจริงที่เล่นร่วมกันดีที่สุดและเข้าขากันที่สุด
ครับ
แน่นอนว่าเขาไม่พอใจเท่าไหร่เขาอยากลงเล่นและกำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อจะได้ลงสนามเขาต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากนักเตะทุกคนในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม อืม
พวกเขาควรจะมีทัศนคติแบบนั้นนักเตะคนอื่นๆกำลังทำผลงานได้ดีมากๆและเขาต้องแย่งตำแหน่งเหล่านั้นให้ได้เรามีทั้งอามัดกับกานาโชที่เล่นได้ดีมากๆส่วนมาคัสแรชฟอร์ดก็เพิ่งทำประตูได้ในสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ อืม อืม
ตอนนี้เขาต้องกลับมาให้ได้ซึ่งเขามีความสามารถดีพอที่จะทำแบบนั้นได้
อืม
สำหรับแอนโทนีล่ะผมว่าหนึ่งเลยเขามีความใจสู้นะ
อืม
อืม
ที่ผมมองมาแบบเขาถึงฟอร์มจะไม่ดีแต่แบบใจสู้แบบ
ใช่ใช่
สู้มากแล้ว
อืม
ยิ่งมีข่าวว่าจะยืมตัวไปเฟเนบาเช่แต่แบบออกมาปัดเลยว่าอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากพิสูจน์ตัวเองก็
ก็
น่าจะมีใจอยู่เหมือนกัน
200,000 ปอนด์อ่ะไม่อยู่ได้ไงล่ะ
<laughs> ก็แพงเกินอันนี้แพงเกิน
อืมแพง
<laughs> นะเออ
บอร์ดคนเก่าไม่รู้คิดอะไร
เออ
แล้วตอนอันโตนี่เนี่ยรู้สึกว่าจะกลายเป็นตัวเลือกคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมในแนวรุกเนี่ยตอนนี้ของแมนยูใช่ไหมพี่อืม
อยู่ตอนนั้น ใช่ใช่ใช่ ทั้งกานาโชทั้งอามัดก็คือฟอร์มดีกันทุกคนเลย
อืม เบียดยากมากแล้วตอนเนี้ยผม
อืม
ก็ต้องเอาใจช่วยเขาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ให้กลับมาก็ เพราะว่าค่าตัวแพงเหมือนกัน
ต้องรอดู อืม
อุ้ยตัวเนี้ยแบบว่ามีกี่คนนะที่100 ล้านเนี่ยโมดริกนูนเยสอันโตนี่เนี่ยที่มาใน
อืม ที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอะ
ซีซั่นเดียวกันเนี่ยโอ้ยังไม่ดีสักคนเลยนะพี่
จริงจริง
นะอืม
มูดิกนี่ก็น่าจะลอยทะเลแล้ว
ลอยทะเลแล้วนะครับเพราะว่าซานโชไปก็โอ้โห
<laughs> ยิ่ง อืม ซันโชนี่ ไม่ได้ปรับกับทุกทีมยกเว้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เออ ใช่ไหม
<laughs> อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปรับอยู่มาประมาณ3ฤดูกาลแล้ว
เออ อืม อืมหรือ
ปรับยังไม่ได้สักที 3-4 ฤดูกาล
ว่าจะเอามูดิกมาด้วย มูดิกมาแมนยูซ้ายมูดิกขวานี่นี่
ผมว่าได้อยู่นะมูดิกนี่ผมชอบการเล่นของเขานะมูดิก
อืม
แต่อยู่เชลซีไม่ค่อยเท่าไหร่ดาร์ดูเนตนี่โหดมาก
<laughs> เรามาดูลิเวอร์พูลบ้างนะครับข่าวที่3เนี่ย
อืม
ไม่เคยฟังเลยอาริซงเบเกอร์เนี่ยเซ็งกับรูปแบบใหม่ของแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับผม
ทำให้มีเกมมากขึ้นอาริซงเบเกอร์นายด่านของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ถูกใจกับรูปแบบของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพร้อมบอกว่าไม่มีใครฟังใครเลยไม่มีใครฟังความคิดเห็นของนักเตะเลยสักนิดอาริซงเบเกอร์เนี่ยผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยตำหนิรูปแบบใหม่ของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจาก
อืม
ทำให้มีเกมมากกว่าแต่ก่อนขึ้นเยอะเลยนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับนักเตะกับกุนซือหลายคนต่างแสดงความคิดเห็นว่าทุกวันนี้มีเกมให้ลงเล่นเยอะเกินไปจนส่งผลให้กับ แข้งนักเตะเนี่ยเกิดอาการล้าแล้วก็บาดเจ็บกันตามไปด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งรูปแบบใหม่ของแชมเปี้ยนลีกก็จะทำให้แต่ละทีมลงเล่นมากกว่าแบบเก่าเช่นกันนะครับยกตัวอย่างแบบเดิมนะครับแต่ละทีมจะลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม6นัดนะครับแต่รูปแบบใหม่เนี่ยแต่ละทีมต้องลงเล่น8เกมเลยนะครับ อาริซงเบเกอร์เนี่ยเผยว่าสำหรับนักเตะเราอย่างเราเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ดีนะที่คุณจะได้ลงดวลกับยอดบรรดาทีมระดับท็อปของทวีปยุโรปเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันที่เพิ่มเกมเข้ามาในปฏิทิน ที่ไม่แน่นมากขนาดนั้นมากเท่าไหร่แต่ว่าผมอยากจะอันเนี้ยผมพูดประชดนะเขาบอก
อืม
ว่าพูดประชดบอกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะที่เพิ่มเกมเข้ามา
อืม
ในสัปดาห์เนี้ย บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่มีใครเลยที่จะมาถามคนที่เป็นนักเตะว่าเขาคิดยังไงกับการเพิ่มจำนวนเกมการแข่งขัน
ครับ
ดังนั้นความคิดเห็นของเราอาจจะไม่สำคัญละมั้งทุกคนรู้ดีว่าพวกเราคิดอย่างไรทุกคนเอือมกับมันเต็มที่แล้วหมายถึง
อืม
การที่ความคิดเห็นของพวกเราเนี่ยไม่ได้รับความสนใจนะ สิ่งที่สำคัญคือการที่ทุกคนมานั่งคุยกันและรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เราต้องเอาคนที่อยู่ในสื่อและคนของทีวียูฟ่าฟีฟ่าพรีเมียร์ลีกและตัวแทนของรายการในประเทศมาคุยกันเราไม่ใช่คนโง่และเราเข้าใจดีกับเรื่องต่างๆดี เรารู้ว่าหลายคนเนี่ยอยากให้มีเกมมากขึ้นแต่สิ่งที่ควรจะทำน่ะก็ต้อง เอาคนของหน่วยงานเนี่ยมาพูดให้ก่อนหน้านี้แล้วก็กำหนดปฏิทินการแข่งขันแล้วก็มานั่งคุยกันและรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน นั่นถึงเป็นการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร คือทุกคนแต่ เขาเรียกว่าอะไรในซีซั่นแต่ก่อนอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะทีมไหนที่ได้ลงเตะรายการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ออกมาบ่นใช่ไหมช่วงนี้ว่ารายการเกมมันถี่เกินไปแล้วก็แบบ
อืม มันถี่เกินไปใช่
rotation ไม่ทันนักเตะก็แบบว่าล้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ล้าบาดเจ็บกันเยอะ
แต่ว่าก็
ใช่อันนี้มัน
ยูฟ่า ใช่ปะ
น่าเป็นห่วงอยู่นะแต่ละทีมถ้าทีมไหนแบบ
อืม
ยังไม่ได้เสริมขนาดนั้น
สควอตไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาอย่างเช่นถ้าสมมติแมนยูตอนเนี้ยถ้าให้ลงเตะใช่ป่ะแล้วแบบตัวเจ็บเยอะขนาดเนี้ย
อืมจริง ใช่
ไม่ทันนะ
อืมน่าเป็นห่วง
rotation ไม่ไหวนะอืม
ทั้งยูโรป้าทั้งพรีเมียร์ลีกไหนจะเตะทุกอาทิตย์
อืม อืม แล้วคือโดนวิจารณ์มาบ่อยมากเลยนะยูฟ่าเนี่ยว่าเออเพิ่มรายการอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่สนนะเขาก็ลงเหมือนเดิม
ครับผม อืมเขาทำตามเขาอย่างเดียวเลย
ใช่
ก็เป็นห่วงนักเตะอยู่เหมือนกันน่าจะแบบโหเกมใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็ต้องเตะ
อืม แล้ว คืนนี้น่าจะลงเตะเป็นเกมแรกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เอยูฟ่าเนาะ
อืม อืม อย่างนักเตะไอทีมในยูฟ่าที่ไปเตะวันเนี้ย
ครับผม
ก็เพิ่งพักมา2 วันได้มั้งพี่ใช่ปะแล้วก็ลงเตะอีก
อืม ใช่ไหนจะช่วงพักเบรกทีมชาติอีก
ใช่เดี๋ยวก็ต้องไปคาราบาวครับอีกไปเตะคาราบาวครับอีกอย่างทีมใน
อืม
ครับผม
พรีเมียร์ลีกเนี่ยอืม
อืม
โอ้โหแน่นเอียดเลย
แน่นแน่น
แน่นแน่นจริงต้องไหนจะช่วงฟีฟ่าเดย์
นะครับ อืม อืม
เอ Boxing Day
ใช่
ใช่
โอ้น่าจะเจ็บกัน
ช่วง Boxing Day
บานเลยนะนักเตะ เดี๋ยวมาดูข่าวที่4เนี่ยก็ยังอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ข่าวที่4เนี่ยเฟเดริโกเทียซ่าเนี่ยเป็นตัวจริงไหมโค้ชลิเวอร์พูลยันชัดหลังบุกฉากกับเอซีมิลานนะครับในคืนนี้ อาร์เน่สล็อตเนี่ยกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดปากเผยว่า โอกาสลงสนามของเฟเดริโกเทียซ่าเนี่ยปีกตัวใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยในเกมแชมเปี้ยนลีกที่บุกไปเยือนเอซีมิลานในคืนนี้นะครับ เคียซ่าเนี่ยออกปีกอดีตปีกของยูเวนตุสนะครับที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาในช่วงซัมเมอร์เนี่ย จะได้เปิดตัวอย่างแน่นอนนะครับในเกมคืนนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนัดที่แพ้กับฟอเรสต์ 1-0 เนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนกุนซือชาวดัตช์เนี่ยเมินที่จะใส่ชื่อเจ้าตัวนะครับแล้วก็ให้นั่งเป็น ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองด้วยนะครับในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest เนาะกระทั่งในขณะที่ เมื่อวันก่อนนะครับแถลงข่าวเมื่อวันก่อนก่อนที่จะบินไปดวลกับปีศาจแดงดำเนี่ยสล็อตเอ่ยว่าเคียซ่าเนี่ย จะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าจะมีโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวสำรองเหมือนกันเขาบอกว่าเขามีความทุ่มเทและซื่อตรงกับวัฒนธรรมของสโมสรนี้ดี ทีมนี้ทำงานหนักเมื่อเราไม่ได้ครองบอลและผมคิดว่าจะมอบการยิงประตูและการที่เล่นได้หลากหลาย ตำแหน่งของแผงหน้าของเรานะครับเขาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเลือกของเราเราเป็น ของเราเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขามาที่นี่มันเป็น big surprise สำหรับเขาและทุกคนกล่าวว่าเขาจะได้ออกสตาร์ทวันพรุ่งนี้แต่มันไม่จริงเลยเขาจะมีชื่อแน่นอนแต่ว่าเขายังไม่พร้อมในการเป็นสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเขาบอกอย่างนี้เขาไม่เล่นมานานและเขาซ้อมกับเราได้ไม่กี่สัปดาห์ดังนั้นมันเร็วไปที่เขาจะเล่น90นาทีแต่หวังว่าเขาจะได้เล่นบ้าง ก็ตอบชัดเลยว่าจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ
อืมก็
ครับ
แต่มีชื่อแน่ๆนะครับแต่จะมีชื่อแน่ๆนะ
คือต้อง rotation กัน ผมชอบนะตัวนี้เชียซ่า
เคียซ่าอืม
เคียซ่าเนี่ยเป็นโอ้โห
ถ้าไม่เจ็บบ่อยนี่โอ้โห
ใช่
ขึ้นเป็นระดับคลาสเอสได้เลยสำหรับเชียซ่า
ใช่ จริงๆอ่ะเขาก็เป็นเอสของยูเวนตุสนะแล้วก็ตอนที่
อืมคือก็เป็นตัวแบกในแนวลุกเลย
แบกแชมป์อิตาลีแบกอิตาลีได้แชมป์ยูโรเนี่ย
ใช่
ค่าตัวเนี่ย100 กว่าล้านนะมั้ง
อืมตอนนั้น
ตอนนั้นนะขึ้นไป100 กว่าล้านเลยนะ
แต่มาเจอการบาดเจ็บ
ใช่ ACL นะครับก็เลยแบบตอนนี้เหลือแค่16ล้าน13 ล้านด้วยจริงๆอ่ะ13ล้านนะ
ใช่ใช่ อืม ต้องรอลุ้นกันแต่ผมว่าน่าจะมี
อืม
โอ้โหระดับฝีเท้าขนาดนี้ผมว่าเบียดกับพวก
น่าจะได้ลงแหละ ผม อืม
หลุยส์ดีอาร์ตได้สบายนะพวกกักโปพวกนูเยส
อืม ผมคิดว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ลงสนามอะนานมาก
ใช่เขาไม่
อืม
ฤดูกาลที่แล้วนี่แทบจะไม่ได้ลงเลยใช่ไหมกับยูเวนตุส
ใช่แล้วก็ ตอน pre-season เนี่ยโดนดองเลยโดนแยกซ้อมเดี่ยวเลยนะครับ
อืม ใช่ใช่
ก็ต้องรอให้เขาเช็คฟิตกว่านี้แต่ว่าอาร์เน
อืม
สล็อตเนี่ยก็บอกว่าเขาอาจจะได้ลงเล่นบ้างนะครับในเกมนี้อาจจะเป็นตัวสำรองนะครับ
อืม ครับผม
แต่ตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงนะอืม
โอเค ครับ
อ่ะ
ส่วนข่าวต่อไปครับเชลซีรอต่อไปลิเจมเจ็บหายเจ็บช้ากว่ากำหนด
ครับ
ลิเจมฟื้นตัวจากการเดี้ยงตรงเอ็นหัวเข่าช้ากว่าที่คิดตามรายงานของเดอะซันสื่อของอังกฤษโดยเขาโดนอาการเดี้ยงตรงนี้ตามเล่นงานอย่างต่อเนื่องลิเจมแบ็คขวากัปตันทีมเชลซีฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บตรงเอ็นหลังหัวเข่าช้ากว่าที่กำหนดเอาไว้ตามรายงานของเดอะซันสื่ออังกฤษ
อืม ครับ อืม
เจมมีปัญหาตรงเอ็นหัวเข่าหลายครั้งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาโดยที่จริงเขารับการผ่าตัดเมื่อช่วงเดือนธันวาปีที่แล้ว
อืม อืม
แต่เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บตรงเดิมอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้จนทำให้ยังจนตอนนี้ยังไม่ได้ลงสนามแม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลปัจจุบัน
อืม ครับ
เดิมทีคาดการณ์กันว่าเจมส์จะพลาดลงเล่นแค่ช่วงต้นซีซั่น 2024-2025 แต่ล่าสุดเดอะซันบอกว่าอาการของเขาฟื้นตัวได้ช้ากว่าที่คิดเอาไว้
ฮะ
ทำให้โปรแกรมคืนสนามของเจ้าตัวเลื่อนออกไปด้วย โดยทีมแพทย์ของเชลซีจะเร่งให้แข้งวัย 24 กลับมาลงสนามได้อีกครั้งเร็วๆ
ครับ
แต่ก็ต้อง ฟังหูไว้หูนะสำหรับข่าวของเดอะซัน
อืม อืม
อาจจะไม่ตรงประเด็นขนาดนั้น
อืมแต่ว่าเจ็บ
<laughs> ยิ่งเป็นข่าวจากรายงานของเดอะซันด้วย
ใช่ คนเนี้ยเนี่ยถ้าลีเจมเนี่ยถ้าไม่เจ็บบ่อยเนี่ยเขาก็เป็นแบ็คขวาตัวท็อปเหมือนกันนะของยุโรปเนี่ยใช่
ลิเจม ตัวท็อปเลยผมว่า ของใช่ของยุโรปนี่คือตัวท็อปเหมือนกันลิเจมฟอร์มดีมากก่อนเจ็บ
เออ ผมมองว่า ดีกว่าเทนต์ดีกว่าทริปเปียร์ด้วยนะอืม
ใช่ แล้วเป็นแบ็คเป็นกองหลังที่ยิงประตูได้ <laughs> พอสมควรเลยนะขึ้นมาสอดยิงประตู
ใช่ กองหน้าที่เล่นแบ็คขวาได้นิดหน่อยนะครับอืม
กองหน้าที่เล่นแบ็คขวาได้ในอีกนิดหนึ่ง
อืม เขามีปัญหากับพวก hamstring เอ็นเนี่ยเอ็นเข่าอะไรเงี้ยบ่อยมากบ่อยจริงๆนะครับอืม
คือเจ็บบ่อยจริงๆลิเจม
อืม
และฟอร์มกำลังดีด้วยช่วงก่อนเจ็บไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ใช่
น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ก็น่าเป็นห่วงนะถ้ากลับมาแล้วแบบกว่าจะ come form อะไรเงี้ยเพราะไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าจะกลัวเป็นเหมือนลูกชอ
อุ้ยแต่ลูกชอก็ยังมีมาตรฐานของเขาอยู่นะ
ใช่แต่เจ็บบ่อยแต่ถึงจะมีมาตรฐานคือมาตรฐานของเส้นคงวาก็จริงหายเจ็บมาเมื่อไหร่คือการันตีการลงสนามได้แน่นอนแต่คือเจ็บบ่อยจริง
อืม อ่า ใช่ ใช่ก็ยังทำผลงานได้ดีแต่ลีเจมเนี่ยเขาด้วยความยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็แบบอายุน้อยอยู่อย่างเงี้ยกลัวแบบว่าจะ
อืม ใช่ใช่ใช่
come form ไม่เจอแล้วก็
อืม
หายไปนะครับ
กลัวจะฝ่อไปเลย
อืม
ครับสำหรับข่าวต่อไปครับข่าวที่ 6 ไม่เห็นเหรอปัญหาอันเชลอตติชี้แข้งเดี้ยงง่ายเพราะเกมเยอะขึ้น
อืม
คาร์โลอันเชลอตติระบุทุกวันนี้นักเตะแต่ละคนเจ็บง่ายขึ้นเพราะมันมีเกมเล่นเยอะหลังจากศึกแชมเปี้ยนลีกมีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน
ครับ ครับ
คาร์โลอันเชลอตติเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดกล่าวว่ามีโปรแกรมการแข่งเยอะขึ้นมันทำให้นักเตะได้รับบาดเจ็บบ่อยกว่าเดิม
ครับ ฮะ
ซีซั่นนี้รอบแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีการเปลี่ยนระบบจากรอบแบ่งกลุ่มมาเป็นระบบคล้ายกับลีกซึ่งแต่ละทีมก็ต้องลงเล่นเพิ่มขึ้นเป็นทีมละ8นัดจากเดิมที่มี6เกมและทำให้บางคนมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เหมาะหรือไม่เหมาะสม
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เพราะที่ผ่านมาก็มีหลายคนแสดงความไม่พอใจระดับหนึ่งว่าทุกวันนี้มีเกมลงเล่นให้เยอะเกินไป
อืม
หลังโดนถามว่าพวกเขาหาทางแก้มากกว่าเดิมเรื่องอาการบาดเจ็บหรือไม่แล้วนั้นอันเชลอตติก็ตอบว่าเราพิจารณาถึงสิ่งที่เราพอจะทำได้แต่มันอยู่นอกเหนืออำนาจของเราโปรแกรมมันแข็งแน่นเกินไป
อืม
มันมีการใช้รูปแบบใหม่และไม่มีใครรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม
มันอาจจะสนุกกว่าเดิมหรืออาจจะไม่ได้รู้สึกสนุกขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ตอนนี้แต่แน่นอนก็คือเราต้องเล่นให้มากกว่าเดิม2นัด
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดองค์กรต่างๆไม่เริ่มคิดว่าการที่นักเตะได้รับบาดเจ็บเป็นเพราะพวกเขาต้องเล่นมากเกินไปแล้วก็มันก็แปลว่าเรามีปัญหาใหญ่กันแล้วแหละผมขอร้องให้พวกเขาหยุดและคิดเกี่ยวกับการลดจำนวนเกมลงบ้างเพื่อเป็นการแข่งที่จะได้สนุกมากขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ อืม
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 ก็มันก็เยอะจริงๆเนาะก็อย่างที่
ใช่ปัญหานี้คือปัญหาระดับโอ้โห
ใช่
ไม่ว่านักเตะหรือโค้ชเนี่ยก็บ่นกันทุกคนเลย
ก็บ่น
อืม
นะครับอืม
ใช่ครับไหนโอ้โห
อืม แล้วมาดริดเนี่ยน่าเป็นห่วงนะเพราะว่ากองหลังเหลือแค่รูดิเกอร์นะครับ
อืม
แล้วก็เจ็บเจ็บหลายคนแล้วใช่ไหมตอนนี้เจ็บเจ็บเยอะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่เจ็บมาก
ต้องเอาชูอาเมนี่มา
แล้วฤดูกาลที่แล้วแทบจะไม่ได้เสริมใครเลย
ไม่ได้เสริมกองหลังเลย
ได้มาเอ็มบัปเป้มาตัวเดียวหรือเปล่า
ใช่ น่าจะตัวเดียวนะครับ
อืมแล้วเอ็มบัปเป้มาตัวเดียวแล้วก็แผงหลังก็คือเสียทั้งนาโช
เออ อืมนาโชแล้วก็ตอนนี้มิลิเตาเจ็บเลยด้วยแล้วก็
ใช่ไหม อืม
ครับ
อาราบาก็เจ็บอยู่
อืม
ตอนนี้ก็หายเลยเงียบเลย
ก็คือยังไม่ได้เสริมกองหลังมา
ครับ
น่าเป็นห่วงมากมีข่าวกับใครเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ยังไม่ได้ปิด
แล้วลู อืม โยโรใช่ไหม
อืม
มีข่าวกับโยโรแต่โยโรเนี่ยไปแมนยูแล้ว
ใช่ โดโรใช่เลือกเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
แล้วก็มีข่าวกับเทนต์ก็ยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่สำหรับข่าวเทนต์
เทนเนี่ยต้องรอหมดซีซั่นนี้จบฤดูกาลเนี้ยจะได้เห็นว่าถ้าเขาไม่ต่อสัญญาแน่นอนแหละมาดริดแน่ๆ
ครับผม อืม
นะครับอืม นะ
เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะผมว่า
อ่ะ
น่าฟีฟ่าน่าจะมีทางออกให้เรื่องนี้ถ้าพวกเขาโดนวิจารณ์อย่างหนักขนาดนี้ทั้งกุนซือทั้งนักเตะ
ครับ ครับ อ่า
ออกมาวิจารณ์เขาขนาดนี้ผมว่าฟีฟ่าน่าจะหาทางออกให้ได้
อืม
ครับ
ถ้า
สำหรับข่าวต่อไปครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูข่าวต่อไปนะข่าวที่6เนี่ย ข่าวที่7ป่ะเออข่าวที่7นะครับเขากลับมาแล้วอันเชลอตติเนี่ยยันว่าเบลลิงแฮมพร้อมฉากกับสตุตการ์ดนะครับในคืนนี้คาร์โลอันเชลอตติเนี่ยกุนซือของเรอัลมาดริดเนี่ย
ข่าวที่เจ็ด
confirm ว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ย comeback พร้อมช่วยทีมลงดวลกับสตุตการ์ดนะครับในคืนนี้นะครับพร้อมอัปเดตความฟิตของเอเดมิลิเตาที่ไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยยืนยันว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยกองกลางคนสำคัญชาวอังกฤษเนี่ยพร้อมลงสนามช่วยเกมใน ช่วยทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดแรกนะ ที่ทัพชุดขาวเนี่ยต้องเปิดรัง ซานติโกเบอร์นาบิวเนี่ย รับการมาเยือนของสตุตการ์ดนะครับในคืนนี้จูดเบลลิงแฮมเนี่ยรวมถึงออเรเลียงชูอาเมนี่เนี่ยต้องต่างฟื้นตัวจากการบาดเจ็บและลงสนามซ้อมและกับพร้อมกับลง แป๊บนึง <laughs> พร้อมลงสนามซ้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยแต่สัปดาห์
ครับผม
เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่มีชื่อในเกมลีกนัดที่ชุดขาวเนี่ยบุกสอยเรอัลโซเซดาด 2-0 นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 14 กันยาเนาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยล่าสุดอันเชลอตติเนี่ย confirm ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะพร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมคืนนี้นะครับเช่นเดียวกับไอเดียมิลิเตาเนี่ยแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็คชาวบราซิเลียนเนี่ยจะยังไม่ได้มาซ้อมที่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ จูดเบลลิงแฮมชูอาเมนี่มิลิเตาเนี่ยต่างพร้อมลงเล่นโดยมิลิเตาเนี่ยจำเป็นต้องพักแข้งเพิ่มอีก1วันนะครับแต่สำหรับคืนวันนี้นะครับเขาพร้อม 100% อย่างแน่นอนกุนซือชาวอิตาเลียนวัย 65 ปีกล่าวแถลงการณ์ก่อนเกมนะครับ ก็ ยังไงดีชูอาเมนี่กลับมาแล้วมิลิเตากลับมาแล้วด้วยแล้วก็
ข่าว อืม
อืม
เบลลิงแฮมกลับมาแล้วผมว่าสตุตการ์ดเนี่ย
คามาวิงก้านี่ยังเจ็บอยู่
เจ็บ
ก็คือก็ยัง ผมว่าเกมลุกยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะสำหรับ
ใช่ใช่
มาดริดมีทั้งกุนแลทั้งบราซิลที่เพิ่งได้มาใหม่
เฮนริก
เอริกใช่ได้มีทั้งเอริกไหนเบ
ผมว่า
วัตเบเด้ก็ฟอร์มดีขนาดนี้
สตุการ์ดนี่น่าจะเละนะครับ
อืม
มาเยือนด้วย
ใช่มีตัว rotation อย่างแบบมูดิตด้วยผมว่า
บาฮิมดีอาร์ตก็ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เอ๊ะลาฮิมดีอาร์ต
บาฮิมดีอาร์ตอ่ะไอ
ดีอาร์ตนี่ไม่แน่ใจว่าย้ายหรือเปล่า ผมว่าน่าจะย้ายนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ดีอาร์ตโหแต่ก็ยังแบบเกมลุกก็ผมว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เอ็มบัปเป้ด้วยโอ้โห
ครับ
ก็เล่นเล่นกันได้ดีอยู่เหมือนกันแต่
ก็ยังโหดอยู่
แต่ผมน่าเป็นห่วงก็คือเกมรับมากกว่าสำหรับ
นะ
เรอัลมาดริด
แล้วมิลิเตาเนี่ย โอ้โหไม่ได้ซ้อมเมื่อวันจันทร์ใช่ปะแล้วจะมาพร้อมลงเล่นเลยในคืนนี้ก็
อืมโอ้ยยาก
กลัวเขาจะเจ็บ กลับไปอีกรอบหนึ่งนะเพราะ
อืมใช่เหมือนจะเจ็บหนักกว่าเดิม
ว่าซีซั่นที่แล้วมิลิเตาก็เจ็บเหมือนกันเจ็บแล้วก็พักไปนานเหมือนกันแล้วก็มาเจ็บอีกแล้วเร่งให้เขากลับมาเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้องเร่งแหละเพราะว่ากองหลังก็เหลือแค่คนเดียว
และ
อย่างโรดริโก้คนเดียว
ลูดิเกอร์
ก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับลุ้นๆนะครับคืนนี้
สู้ครับสำหรับเรอัลมาดริดแต่เจอกับสตุตการ์ดผมว่าสตุตการ์ดมาเยือนด้วย
น่าจะผ่านได้นะ
ผมว่าเรอัลมาดริดน่าจะไม่ใช่งานยากสำหรับพวกเขาระดับชั้นเรอัลมาดริด
ใช่ ครับ
แล้วเป็นรายการที่พวกเขาโปรดปรานอยู่แล้วด้วย
นะครับ
UCL สำหรับข่าวต่อไปครับข่าวที่8กัน
เสือ
ข่าวที่ 8 คือแฟรงกี้กลับมาซ้อมจ่อคืนสนามสัปดาห์หน้าครับแฟรงกี้เดยองกลับมาซ้อมสนามพร้อม เพื่อนร่วมทีมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและมีโอกาสหวนคืนสู่สนามช่วงสัปดาห์หน้าครับอาจเป็นเกมรับเคตาเฟ่หรือว่าแมตช์เยือนกับโอซาซูน่า
ครับ ครับ
ครับผม
เฟรานกอเลอัสผู้สื่อข่าวของ เดลิโอสปอร์ตรายงานว่าแฟรงกี้เดยองหวนกับ ฝึกซ้อมพร้อมเพื่อน ครั้งแรกในรอบ 5 เดือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และมีโอกาสหวนคืนสู่สนามเกมรับเคตาเฟ่บนเวทีลีกาวันพุธที่ 25 กันยายนนี้ครับ แฟรงกี้พักฟื้นฟูร่างกายเนี่ยราว 5 เดือน นับตั้งแต่บาดเจ็บข้อเท้าขวาในเกม เอลกลาซิโก
อ่า
กับเรอัลมาดริดช่ว
ครับผม
งกลางเดือนเมษาที่ผ่านมา
ครับ
โดยมิดฟิลด์วัย 27 ปีเนี่ยใช้การรักษาแบบประคับประคองครับ เนื่องจากเขาไม่ต้องการรับการผ่าตัด
อืม
เพราะไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้อย่างสมบูรณ์
ครับ
ตามรายงานว่าแฟรงกี้ฟื้นตัวกลับมาฝึกซ้อมเพื่อนกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ครั้งแรกในรอบ
อืม
5 เดือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แม้จะเป็นการฝึกซ้อมเพียงบางส่วนก็ตามนะครับ แต่ถือว่า เป็นย่างก้าวสำคัญในการหวนคืนสู่สนามอีกครั้ง
ครับ
ในอนาคตอันใกล้
อืม
อืม
จากข้อมูลเผยว่าแพทย์ของบาร์เซโลนาเนี่ยอาจเปิดไฟเขียวให้แฟรงกี้หวน คืนสนามอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งอาจเป็นเกมรับเคตาเฟ่ในวันพุธที่ 25 กันยายน หรือ เป็นเกมเยือนโอซาซูน่าในวันเสาร์ที่ 28 กันยายนนี้
ครับ
หากนักเตะสามารถลงซ้อมเต็มรูปแบบได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
อืม
อืม
คือเป็นข่าวดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับแฟรงกี้
อืม
ใช่
เดยอง
หายไปนานเหมือนกันนะ
คือเจ็บไปนานแล้วเขาคือเขาออกมายอมรับด้วยว่าไม่อยากผ่าตัดเพราะว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาพักฟื้นได้100%ขนาดนั้นมั้ง
อืม อืม
ครับ
มันไม่ใช่เหมือนพวกหัวเข่าอ่ะที่
ใช่
ใช่ใช่
ผ่าตัด
ใช่
ใช่
แล้วปุ๊บแบบ
ข้อเท้ามัน
ใช่ข้อเท้าคือ
เนาะ
อืม
อันตราย
มันรับส่วนร่างกายของเราอ่ะ
อันตรายนะครับ ใช่
ใช่
คือหัวเข่ามันก็ยังแบบผ่าตัดปุ๊บแล้วมีสิทธิ์หาย100%ได้
อืมนะครับ
แต่สำหรับข้อเท้านี่หนักนะ
ครับ
สำหรับแฟรงกี้เดยองเราอายุเพิ่ง27ด้วยโอ้โหถ้าไม่เจ็บขนาดนี้ผมว่า
อืม
top form กองกลางเลย
ครับ
แล้วบาร์ซ่านี่น่าจะแบบเริ่มกลับมาแล้วนะ
นะ ใช่
แล้วก็คนอีกคนหนึ่งที่เจ็บไปช่วง
บาร์ซ่าฟอร์มดีเยอะเลย
ทีมชาติอะใครนะที่เป็นดาวรุ่งอะของกลางกาบี้ปะ
ใช่เอ๊ะ
กาบี้เนี่ยก็กลับมาซ้อมแล้วปะไม่เปดี้เปดี้ยังอยู่กาบี้
เปดี้เปดี้เปดี้
เป็นเรดี้
กาบี้ที่เจ็บ ACL ไปอะ
อ๋อแต่
กาบี้
เปดี้มันเจ็บช่วงทีมชาติยูโรนี่
อืมอ๋ออันนั้นนะอันนั้นกลับมาแล้ว
อืมอ๋อกลับมาแล้วเปดี้
แล้วก็กาบี้เนี่ยก็
เจ็บนานนะเปดี้เจ็บอ๋อเริ่มกลับมาซ้อมแล้วก็คือตัวหลักๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วเริ่มจะมาแล้วมาแล้วผมว่าบาร์ซ่านี่ชนกับมาดริดได้เลยฤดูกาลนี้
กลับมาซ้อมแล้วเหมือนกันตอนนี้ ใช่ ก็กำลังจะดีขึ้นนะ เออบาซ่ากำลังจะดีเหมือนกันนะ อืม อืม อืม
แล้วฟอร์มล่าสุดตั้งแต่เปิดซีซั่นมาก็คือยิงเยอะทุกนัดเลย
อืมแต่โอโมเจ็บดิโอโม
ครับ
โอโมเจ็บ
โอโม่
โอโมเจ็บ
โอ้โหแต่ไม่เป็นไรได้เปดี้กาบี้
อืม
เดยองมาผมว่าน่าจะแน่น
โอ้ย
อืม
อยู่เหมือนเดิม
แดนกลางนี่ก็โหดเลยนะ
อืม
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 ผมว่า rotation กันได้สบายเลยทั้งกาบี้เปดี้
ผมว่าก็ไม่แพ้มาดริดเหมือนกันนะอืม
อืม
อืม
ก็คือชุดผู้เล่นไม่แพ้เหมือนกัน
จริงๆอืม
แต่กองลงกองหลังก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมสำหรับบาร์เซโลนา
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
มีสิทธิ์ได้แชมป์เลยฤดูกาลนี้ผม
อืม
ใช่
ว่า
ถ้าฟอร์มยัง
น่าจะเต็งแชมป์ลาลิก้าเลยแหละ
ถ้าฟอร์มยัง ประมาณนี้นะถ้าฟอร์ม
อืมเด็กกะลามันโหด
อืม ครับผมส่วนข่าวต่อไปครับข่าวที่เก้า
ครับ ครับ
ส่วนข่าวสุดท้ายครับ
อ่ะ
ครับผม
นิโก้ตั้งเป้ายิงอย่างน้อย10ประตูในซีซั่นนี้
ครับ
อืม
นิโก้วิลเลียมแนวรุกวัย22ปีคาดหวังการทำประตูและ แต่หลักสองในฤดูกาลนี้กับ
ครับ
แอตเลติกบิลเบาครับ
ครับ
นิโก้วิลเลียมตั้งเป้าหมายอย่างน้อย 10 ประตูในซีซั่นนี้หลังแนวรุกวัย 22 ปีเบิกสกอร์แรกในฤดูกาลนำแอตเลติกบิลเบาชนะลาสปัลมาส
พามัดรัฐพามัดอืม
ลาสปัลมาส
ครับ
3-2 ในเวทีลีกาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
อืม
ตามรายงานจากมาก้า นิโก้ตัดสินใจเล่นกับแอตเลติกบิลเบา
อืม
ไปอีกหนึ่งปีท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา
อืมครับ
ก่อนแนวรุกวัย 22 ปีเนี่ย ก่อนแนวรุกวัย 22 วัย 22 ประตูจะกระทุ้งประตูแรกในฤดูกาลนี้
อ่านไปเลย
นำทีมดัง ควานวัดบุกชนะลาสปัลมาส3-2
อ่าฮะ
ซึ่งเจ้าตัวตั้งเป้าหมายอย่างน้อย 10 ประตูในฤดูกาลนี้ครับ
ครับ
ผมอยากทำประตูมากกว่า 10ผมอยากทำประตูมากกว่า 10 ประตูในฤดูกาลนี้
อืม
นิโก้กล่าว หลังเคยทำมากสุด 9 ประตูในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ผมเรียกร้องกับตัวเองอย่างมากและผมต้องการ
ครับ
ช่วยทีมเสมอ เดือนที่แล้วเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านครับ เพราะผม
อืม
ไม่ได้ลงเล่นช่วงปรีซีซั่นผมรู้สึกดีและต้องการช่วยทีมต่อไป
อืม
อืม
ก็ ดูจากสถิติเนี่ยนิโก้วิลเลียมจริงอ่ะเป็นปีกตัว assist นะจะ assist เยอะมาก
อืม
assist เยอะมาก assist
ใช่ตัวเยอะ
ครับ
หลักสิบทุกฤดูกาลเลยแต่ว่าจะยิงอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ
ทำประตูไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แต่ปีเนี้ยเบิกสกอร์
อืม
ก็
มาไวด้วยเบิกสกอร์มาไวด้วยเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
ครับ
ยังมี
ครับจะยิงถึง
ครับ
การ
10 ไหม
จะมีถึง10 ไหมในซีซั่น
พัฒนาได้ขึ้นอีกเยอะ
อืม
นี้
ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะแล้วช่วงผมว่าปีนี้น่าจะเป็นตัวหลักของทีมเลยน่าจะ
อืม
ครับ
เป็น หัวใจสำคัญของแนวรุกของแอตเลติกบิลเบาเลยสำหรับนิโกวิลเลียม
ใช่ อืม แล้วก็ยังมีข่าวกับบาร์เซโลนาอยู่เรื่อยๆนะ
บาซ่าก็คือผมว่าบาซ่าปิดดิวโอโมได้แล้วผมว่าน่าจะยังไม่สนใจ
น่าจะปีหน้า
ต้องรอดูช่วง
ซีซั่น
ครับ
ใช่ใช่อีกหนึ่ง
หน้า
ใช่ใช่
ซีซั่นที่นิโก้วิลเลียม บินเบานี่น่าจะตกลงข้อ
อืม
อ่า
ตกลงกับนิโก้วิลเลียมได้ว่าขอให้อยู่
ใช่
ครับ
ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลช่วยทีม
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ เป็นข่าวดีของแอตเลติกบิลเบานะ
แต่ถ้าบาร์ซ่าได้นิโก้วิลเลียมมาเนี่ยอู้อยากดูตอนเอลกลาซิโก้นะว่าจะเป็นยังไงนะ
โหยน่ากลัวจริงน่ากลัว เอลกลาซิโก้เดือดแน่จริงนิโก้วิลเลียมโอ้โหมียาเมา
เออ วินี้กับอะไรอะ วินี้โรดิโก้เจอกับไอ้นี่นิโก้วิลเลียมยาเมาเนี่ยโอ้โห
อืม ใช่โอ้โห
อืม
รอดูอ่ะ
น่าจะสนุกนะอืม
ครับสำหรับข่าววันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพี่มา
อืม
ครับ
เจอกันใหม่ในช่วงของรายการเจาะกระแสช่วง1
ครับ
ทุ่มตรง
ครับ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับกับรายการเจาะประเด็นข่าวครับพี่สวัสดีครับ